ธรรมะ นั่นคือธรรม แบบใดก็เป็นธรรมนั่นคือครูบาอาจารย์เฮายกไปเทิงหัวแล้วอันคือเฮาศรัทธาคือเฮาลง อันเฮาสิไปฮู้หลายกว่าครูบาอาจารย์จังซั่นจังซี่แล้วเฮาสิมีข้อมูลย้อน แย้งอยู่ตลอดโอ้โหปฏิฆะ บ่ได้ ธรรมมันบ่เข้า เพราะว่าเฮากั้นโดยตนเองอ่ะ คืออัตตาตัวตนสักกายทิฏฐิมันกั้นอันนี้คือคือหลวงตาสิบอกภาษาเปรียบเทียบซื่อๆแต่ว่าความว่างฟอร์มว่างมาดของเจ้าของนี่มันมันมันบ่เข้ากับภาษาธรรมเพิ่นเวลาเฮาเอาบ่เป็นเฮาสิมีฟอร์ม มันติดฟอร์มอ่ะ คนมีฟอร์ม มีอีโก้มีอัตตาตัวตน ธรรมะจะไม่เข้าเลยเพราะว่ามันเข้ากันบ่ได้ อ่ะกิเลสกับธรรมเข้ากันบ่ได้ คนมันต้องมีศรัทธามีน้อมมีศรัทธา มีความเพียรด้วยสติปัญญามันจึงจะเข้าสภาวะเข้าถึงใจได้เพราะว่าอ่ะเฮาเปิดใจ เปิดใจเอาธรรมต่อกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกธรรมสอนธรรมให้โอวาทเฮาสิไปเอาความรู้เฮาไปงัดขอไปไปเป็นไม้บรรทัดนี่แทกเพิ่น ว่าโอ้ยหูมาอยู่หรอกจังสีเคยหูมาได้อาจารย์นั่นบริวารสิอาจารย์นี่บ่สิอันนี้คือเปรียบเทียบแล้วนะ คือคือมันปฏิฆะมันเกิดแล้วนะ นั่นแหละเราถึงถึงไม่เข้าใจไม่ถึงไม่มีสภาวะที่ที่จะเข้าถึงกระแสสภาวะจริงๆ เพราะว่ารู้แล้วล่ะอารมณ์มันเกิดตอนนั้นจริงๆมีอารมณ์เรามีอารมณ์ แต่เรา สลัดมันคืนได้ไหม เราทิ้งทิ้งได้ไหมในขณะมันเป็นเนี่ยคือเห็นทันนั่นคือเห็นตามความเป็นจริงว่าอารมณ์มันเข้าแล้วแต่เรามีกำลังสติปัญญาพอที่จะสลัดนั้นคืนไหม สลัดอาการอารมณ์ความรู้สึกนั้นออกไปได้ไหมแต่มันต้องอาศัยกำลังถ้าได้แสดงว่าเราฝึกมาดี เฮาเฮ็ดการบ้านมาดีรับมือท่าน แม่นบ่ล่ะ ถ้าเฮากำลังบ่ถึงกำลังสติปัญญาเราไม่ถึงทีนี้มันสลัดไม่ออกมันก็ติดใจ มันก็ค้างคาใจ เราเวลาเราไปปฏิบัติมันก็ติดอยู่นั่นแหละ ติดอยู่คำนั้นแหละ ติดอยู่โทสะนั่นแหละ มันไม่สามารถที่จะสลัดออกคืนได้นอกจากกำลังเราถึงฝึกให้มีกำลังไงฝึกรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจให้พลังงานจิตสติปัญญามันมีกำลังมันถึงจะสลัดอารมณ์อาการความรู้สึกออกได้ ถึงเราคิดก็ตามแต่เราไม่ได้ทำตามความคิดมันคิดไม่ดีเราไม่ได้ทำตามถ้ามันคิดดีเราก็ทำตามใช่ไหมล่ะ อ่าถ้ามันคิดโกรธใครเราก็จะไปไปด่าไปว่าไป เมสเซนเจอร์ไปโน่นนี่นั่นไป คุยไปเจรจากัน เสียดสีอ่านั่นแหละ คือคือคือเราเอาไม่เป็นเอาธรรมะไม่เป็นถึงไม่ได้ทำไง ถ้าคนอยู่กับธรรมไม่มีธรรมแสดงว่าไม่ได้ทำ อ่าต้อง <laughs> ต้องสังเกตตัวเองจริงๆอ่า อยู่กับธรรมมันต้องมีธรรม ถ้าไม่ไม่มีธรรมก็แสดงว่าตัวเองไม่ได้ทำไงจริงไหม อ่าเราต้องทำเราลงมือทำสิลงมือทำเห็นสภาวะที่มันเกิดกระทบเราแล้วเราต้องเอาให้เป็น อย่าให้หลุดมือไป ถึงจะครูบาอาจารย์ถึงจะดุ ก็ยังดีคนอื่นเขาดุด่าว่ากล่าวไหมล่ะถึงเขาจะยกยอสรรเสริญเราก็ตามแต่ครูบาอาจารย์ดุนี่คือคือพ่อแม่ดุ คือคือดีกว่าคนอื่นเขาสรรเสริญ อ่าจริงไหมถ้าถ้าเราเอาเป็นมันจะมีความรู้สึกแบบนั้นปฏิฆะไม่มีเลยคือมันจะสลัดคำว่าปฏิฆะ ออกทันทีเลยใจเราก็จะบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์คำว่าใจบริสุทธิ์ถือว่าเราเปิดใจได้ที่ธรรมะมันก็จะเข้าถึงใจไม่ใช่อารมณ์ อันนั้นคือกำลังสติกำลังปัญญาศีลสมาธิปัญญามันมันมันเฝ้าใจมันรักษาใจ เราถึงจะมีธรรมไงมันถึงจะได้ธรรมจริงไหม อันนั้นคือคือเราปฏิบัติธรรมไม่ได้ทำ เพราะว่าเราไม่ทำไง อ่ะมันต้องทำใจ <laughs> มันต้องทำใจอ่ะ